สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต้นข้าวต้นน้ำค่ะ วันนี้เรามาทำไข่เจียวรูปหัวใจกับ
ใจค่ะ
ดอกฟ้า ใช่ กินช็อกโกแลต
ไหนแม่พิมพ์หัวดูแม่พิมพ์หน่อย ทำยังไงอ่ะ
ก็ใส่
ไป ได้อุปกรณ์อยู่ไหนบ้าง
หนูเคี้ยวอะไรหนูรู้ไหมคะหนูเคี้ยวไม่รู้ทุกคนดูหลังบ้านภาษาภาษาภาษา
มันต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์ แล้วนี่เสื้อโดยอะไรนี่
ภาษาใต้
เสื้อโดยอะไรนี่
ช็อกโกแลตทุกคนดูดู ข้างหลังบ้านภาษาใต้ ข้างหลังบ้าน
เอาไปงั้นเราไปเตรียมของกันก่อนเดี๋ยวมาเจอกันไป
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเราจะมีไข่แล้วก็เออส้อมนะคะแล้วก็ถ้วยแล้วก็แม่พิมพ์แล้วก็น้ำปลาค่ะ
ขอต้องข้าวแม่พิมพ์รูปอะไร
หัวใจ
ขอหมูตอนะ
ดอกไม้ ดอกไม้
ไหนดูดิ
นี่ค่ะ
อืมเอาพี่ข้าวนั่งดีๆลูกเอา เอามาทำเริ่มเริ่มทำอะไรไหม
เริ่มเลย
เอา เริ่มตอกไข่ก่อน ตอกเป็นไหม ข้าวสอนน้องด้วย เอาแกะเลย บีบเลยต้นน้ำ นะ อย่าให้มีเปลือกนะเอาเปลือกตั้งข้างๆเลย เปลือกตั้งข้างๆเลยตั้งในแม่พิมพ์เลยเปลือกตั้งไว้ที่พื้นเลยเดี๋ยวพ่อเก็บให้
อยากรู้ทำไมมันเละอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องตีอยู่ดีอย่าเชฟเสื้ออะไรลูกเอาเอาส้อมไข่ตีเลย เดี๋ยวค่อยปรุงปรุงก่อนก็ได้เอาใส่ไอชอบเค็มเท่าไหร่ประนิดนะ
น้องขอนิดนึง
ได้ เอาได้ได้เยอะเกินเดี๋ยวเค็มนะ เอาได้เอาตีเลยตีเลย อืม
มันเป็นต่อ
เบาๆนะอย่าให้หกนะ
ทำได้แล้วสีขาวอ่ะ
ผมมีข้าวดำแล้ว
ก็เพราะว่าน้องใส่ซีอิ๊วนิดนึงไงขอซีอิ๊วหน่อย
พอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเดี๋ยวเค็มลูก พอแล้วน้อง
น้องไม่อยาก
เฮ้ยแล้วอย่ายุ่งของน้องดิ
อีกนิดนึงนะ
ยุ่งของน้องทำไมล่ะ น้องกินเท่านั้น เอาตีเสร็จยังตีแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกัน
หิวพอดีเลย
เสร็จยังลูก อ้าวเสร็จแล้วขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอ้ยอย่าให้หกนะ เอาไปไปเตรียมกระทะทอดกันดีกว่าไป
นี่ค่ะ
ไปเอาไปละมั่งกัน แล้ว
ตอนนี้นะคะก็ตั้งกระทะแล้วค่ะแต่ตอนนี้
รอกระทะร้อนก่อน
กระทะร้อนเนาะ กลัวน้ำมัน
โอเคไหม แล้วก็มันต้องทำไข่ดาวไหม คนพลิกไม่ได้เอาตั้งแม่พิมพ์แล้วใส่น้ำมันเดี๋ยวพ่อใส่น้ำมันให้ก่อนเดี๋ยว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 พ่อเทให้ ของต้นน้ำก่อนนะนี่พ่อน้ำมันก่อน น้ำมันอยู่ไหนอะเอา
นี่
อยู่ไหนน้ำมันอ๋อหาไม่เจอ เอาขั้นต่อไปเราใส่อะไรใส่อะไร
เราก็จะ ลอง
ใส่น้ำมันรอน้ำมันร้อนออกไปก่อนรอน้ำมันร้อน อืมโอ้โห น้ำมันหกน้ำมันหก ตั้งกระทะให้ตรงเอาร้อนร้อนมันร้อนก่อนแม่พิมพ์เดี๋ยวไว้ใส่ รอมันร้อนก่อน ออกไปก่อนมันกระเด็นไฟ ออกไปเดี๋ยวพ่อทำให้
ก็ทำเป็นใช่ไหม
ไม่รู้อะ
พ่อของหนูใส่กระเทียม
เราก็ต้องออกมาออกมาดูไงว่า
ของหนูใส่กระเทียม
เพราะว่าเขาทำไข่ดาวนะแม่พิมพ์อ่ะ เอาแล้วแม่พิมพ์แล้วเอาออกมาพ่อใส่ให้ถือไว้ช้อนของน้ำจะลงกระทะเลยนะครับ มันดูกันเลยลงเลยไหม
ลง
บึ้มว้าว ออกข้างๆหมด ออกข้างๆหมดจ้า ออกข้างๆหมดจ้า จะเป็นดอกไม้ไหมเนี่ย
ต้องใส่นิดนึงเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดออกไงข้างๆเนี่ยเราตัดออก นี่ไงพ่อตัดออกแบบนี้ไง ทำให้ ดอกไม้สีสวย
สีสวยเหรอ
ใช่ไงเราก็ตัดส่วนเกินออกก่อน
แล้วมันจะพลิกไงอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง
อ๋อรอให้ด้านล่างสุกเปล่าก็เอาออก ใช่เหรอพ่อซื้อแม่พิมพ์อะไรมาเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ของปลอมเหมือนที่เราเล่นของเล่นร้านร้านไปหน่อยหรือเปล่า
นี่ไงได้แล้วได้แล้วพ่อรู้แล้วทำไงแล้ว
แต่มันไม่สวยอ่ะ
โอ้ยยังไม่คิดเลย
ไม่เห็นจะสวยเลย
อื มสวยไหม
ไม่
สวยไหม
ไม่สวยไม่สวย
ทอดใหม่ดีกว่านะ
ไม่สวย
ไม่สวย พังไง
ไม่สวย ไม่สวย
เอาทำไมทำไม
ไม่สวยสักนิดนึงเลย ยันเข้าไปในตู้นี้แล้วพอหนูเปิดมาพ่อต้องเก็บน้ำยายไม้ไป อันนั้นพ่อกินไปเลยหนูไม่กินแล้ว
นี่เสร็จแล้วต้นน้ำ เออพ่อกินเลยพ่อกินเลย
หนูไม่อยากกินหรอกพ่อ พ่อทำไม่เห็นจะอร่อยเลย สรุปคลิปนี้นะคะพ่อทำไม่ได้เพราะพ่อไม่โหดพ่อเหมือนแม่
เอาขอดูผลงานหน่อยค่ะของน้อง ตึดึง
ไข่เน่า
ไก่เน่า กินดูนี่อร่อยไหมชิมดู อร่อยไหม
เกลือ
แต่น้องไปไหนนี่ น้องโกรธแล้ว ทำไข่น้องเน่า น้องโกรธแล้วยัง ต้นน้ำทำไมหนูไม่ถ่ายคลิปอะลูกต้นน้ำ หนูโกรธอะโกรธเรื่องไข่เหรอฮะ
ไม่ต้อง โกรธเรื่องไข่
โอ้ เอาพี่ข้าวมาบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป